อันนี้เป็นถ่าน ขนาด 2A นะครับ ถ่าน 2A จาก Shopee จำนวน 12 ก้อนนะครับ sony ถ่านชาร์จนะครับถ่านชาร์จ ถ่านชาร์จจาก Shopee 2A จำนวน 12 ก้อนนะครับ 1 โล ราคาก็อยู่ที่ 100ถ้าจำไม่ผิดนะ รู้สึกว่า 150 บาทนะครับ ซื้อมาประมาณ 4-5 วันแล้วนะครับ ยังไม่แกะ อันนี้มาแกะดูกัน ว่าได้ของครบไหม โอเคนะ ถ่าน sony ขนาด 2A 12 ก้อน 3 แพ็คนะ ถ่านแบบชาร์จได้นะ charger ถ่านชาร์จ sony โอเคนะ ตอนที่ซื้อก็ ความจุ 4,600 มิลลิแอม เนาะ 4,600 มิลลิแอม โอเคได้ของถูกต้องนะครับ 12 ก้อนก็ราคาอยู่ที่ นึกออกแล้วครับ โอเคครับ ราคาอยู่ที่ 130 บาทนะครับ 130 บาทนะครับ โอเคครับ